ที่นี่คือแผ่นดินนรกในกัมพูชา การเดินทางของผู้คนนับหมื่นนับแสนเกิดขึ้นอย่างสับสน เมื่อทหารป่าในเครื่องแบบสีดำสนิทได้เหยียบย่างยึดครองกรุงพนมเปญเมื่อวันที่ 17 เมษายน ปีคริสต์ศักราช 1975 พวกเขาได้รับคำสั่งให้กวาดต้อนทุกชีวิตที่ยืนอยู่ภายในรั้วบ้านของตนเอง ออกเดินทางสู่ท้องถนนที่เล็กแคบและอัดแน่นด้วยประชาชนจำนวนมาก เพื่อเริ่มต้นเดินทางสู่จุดหมายที่ไม่มีใครกำหนดในแผนที่ เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น พนมเปญได้กลายเป็นเมืองร้าง ขณะเดียวกับเสียงร่ำไห้ระงมไกลออกไป ประวัติศาสตร์ของกัมพูชาซึ่งถูกบันทึกระหว่างวันที่ 17 เมษายน ปีคริสต์ศักราช 1975 ถึงวันที่ 7 มกราคมใน 4 ปีต่อมา จึงเป็นเรื่องราวที่เขียนขึ้นจากความทรงจำที่เหลืออยู่ของมนุษย์ที่เหลือรอดจากความตาย
IER.
I E. No.
ชายผู้นี้ชื่อเมาเทล
Tokyo.
เขาเป็นคนเดียวในครอบครัวที่เหลือรอดจากสงครามอัปยศ หน้าที่ของเขาในวันนี้คือคนเฝ้าเชิงเอ็ด ในปีคริสต์ศักราช 1980 รัฐบาลกัมพูชาได้ทำการขุดหาศพของประชาชนที่ถูกฝังรวมกันอยู่ในหลุมลึกที่มีมากกว่า 129 หลุม บริเวณทุ่งนาห่างจากกรุงพนมเปญไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือราว 15 กิโลเมตร การขุดค้นในปีคริสต์ศักราช 1980 มีการเปิดหลุมศพทั้งสิ้น 86 หลุม และพบศพคนตายทั้งสิ้น 8,985 ศพ ถูกกลบฝังอยู่ในที่เดียวกัน เมาเทนได้พาเรามาดูกะโหลกมนุษย์ที่เก็บไว้ในสุสาน เขาชี้ให้เราเห็นถึงภาพแห่งความทารุณที่เกิดขึ้นก่อนการตายของผู้เคราะห์ร้าย
Skull is too powerful. This kill the not electric shocks, the not poison, the not steal by kill of X skull. This from 15 years old to 20 years old, kill here over 6 years old, kill here. So the big please inside.
A government USA confiscated the leg bone, the skull, go back USA on the plane. This kill steel bar, but not anything shock, but not poison, but not X kill steel bar, the fact that the senior family Cambodia is over 6 years old. This is from 20 years old
ท่ามกลางความเงียบสงัด
to 4 years old.
ความสลดใจเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน เสียงร่ำร้องด้วยความเจ็บปวด คงดังสอดแทรกอยู่ในความนึกคิด มันเป็นความทุกข์ทรมานที่ฝังอยู่ในความทรงจำของผู้รอดชีวิต ซึ่งได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ในศตวรรษที่ 20 ของแผ่นดินเขมร ตูนสวายเป เป็นชื่อโรงเรียนมัธยมศึกษากลางกรุงพนมเปญ ที่นี่มีอาคารใหญ่อยู่3หลัง แบ่งออกเป็นตึก A B C ทหารชุดดำที่เข้ายึดครองกรุงพนมเปญเมื่อปี 1975 ได้ใช้อาคารเรียนแห่งนี้เป็นที่กักขังนักศึกษาและคนชั้นปกครองในรัฐบาลเก่า ตึก A ซึ่งเป็นตึก3ชั้นมีห้องทั้งหมด 20 ห้อง ได้ถูกใช้เป็นที่กักขังคนชั้นสูงซึ่งเคยมีอำนาจในการปกครองประเทศกัมพูชาก่อนปี 1975 ภายในห้องสี่เหลี่ยมซึ่งมีขนาดกว้างประมาณ 7 คูณ 4 เมตร จะมีช่องหน้าต่างที่ปิดกั้นด้วยลูกกรงอยู่2บาน กลางห้องจะเห็นเตียงและลังบรรจุกระสุนปืนซึ่งใช้ทำเป็นภาชนะสำหรับบรรจุสิ่งปฏิกูลของผู้ถูกกักขัง ไม่มีใครในประเทศกัมพูชาทราบแน่ชัดว่า ห้องต่างๆเหล่านี้ถูกใช้ในการกักขังคนเป็นจำนวนเท่าใด แต่สิ่งที่ปรากฏเป็นหลักฐานหลังการปลดปล่อยกรุงพนมเปญเมื่อวันที่ 7 มกราคม ปีคริสต์ศักราช 1979 นั้น ได้มีผู้พบร่างของผู้เสียชีวิตถูกทิ้งอยู่บนเตียงเหล็กเหล่านี้จำนวน 20 ศพ และบางศพนั้นก็พบได้ว่า เสียชีวิตก่อนการปลดปล่อยในวันที่ 7 มกราคม นานมากกว่า 1 สัปดาห์ ปัจจุบันโรงเรียนมัธยมตุนสวายเป ได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานอีกแห่งหนึ่งของประเทศ เพื่อใช้เป็นที่แสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในการปกครองประเทศของผู้มีอำนาจในแผ่นดินยุคหนึ่ง มันเป็นเรื่องราวที่ชาวเขมรทุกคน ต้องการบอกเล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในแผ่นดินของตนต่อชาวต่างชาติทุกคนเพื่อความเข้าใจ ด้วยการสัมผัสจากสายตา จากภาพที่เคยปรากฏเป็นจริงมาก่อนแล้วในอดีต จากช่วงเวลา 4 ปี 8 เดือนกับอีก 20 วัน ในยามที่ทหารชุดดำได้เข้ามามีอำนาจครอบครองแผ่นดิน อีกสักครู่พบกับช่วงเวลาต่อไปจากรายการส่องโลก บันทึกของการเดินทางบนเส้นทางของผู้อพยพบนถนนหมายเลข 5 สู่ชายแดนตะวันตกต่อไปครับ ในวันที่ 4 ของการสำรวจเส้นทางหลวงหมายเลข 5 ในประเทศกัมพูชา คณะของเราได้ใช้เวลานี้ไปกับหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อเรียกทางภาษาท้องถิ่นว่าโตเรซา โตเรซาตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดโพธิศาสตร์ไปราว 17 กิโลเมตร สถานที่ดังกล่าวจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปยังหมู่บ้านอีกแห่งที่มีชื่อว่ากำปงกระจับ ซึ่งเป็นชุมชนของชาวน้ำอีกแห่งในทะเลสาบเขมร ชาวน้ำในกำปงกระจับอาศัยอยู่รวมกันราว 1,600 ครัวเรือน ทุกคนเป็นผู้อพยพหลบหนีจากการกวาดต้อนผู้คนชาวเขมรในยุคทมิฬ พวกเขาอาศัยหลับนอนอยู่บนเรือนมาตั้งแต่ก่อนปีคริสต์ศักราช 1975 โดยแต่ก่อนจะจอดเรือลอยลำอยู่กลางทะเลสาบกว้าง ที่ซึ่งทหารในชุดดำจะไม่สามารถติดตามมากวาดต้อนผู้คนไปได้ ชุมชนชาวน้ำที่เราพบแบ่งเชื้อชาติออกเป็นชาวเวียดนามที่อพยพเร่ร่อนอยู่ในประเทศนี้ราว 60% ที่เหลือจะเป็นชาวเขมรและชนพื้นเมืองที่เรียกตนเองว่าจาม ลักษณะพิเศษของชุมชนชาวน้ำในกำปงกระจับ คือการจัดโครงสร้างทางสังคม การจอดลอยเรือที่ใช้เป็นทั้งที่อาศัยและพาหนะในการเดินทางนั้น ได้แบ่งกลุ่มทางสังคมอย่างเป็นสัดส่วน มีการแยกแยะทางเชื้อชาติ วงญาติ และความเชื่อในลัทธิทางศาสนา ที่นี่นอกจากจะมีการปกครองดูแลตนเองแล้ว ยังปรากฏพบว่าได้มีการร่วมแรงกันสร้างสาธารณสถานในลักษณะของเรือนแพเพื่อใช้ร่วมกันอยู่ด้วย ในชุมชนของชาวน้ำจะมีการสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ และศาสนสถานในลัทธิต่างๆ ปรากฏอยู่ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสถานที่ของส่วนรวมที่ชาวน้ำในกำปงกระจับจะใช้ร่วมกัน พวกเราได้พูดคุยกับหัวหน้าชุมชนที่เป็นชาวเวียดนาม เขาเล่าให้เราฟังว่า สมาชิกในครอบครัวของเขามีอยู่รวมกันประมาณ 11 คน อาศัยอยู่ในเรือที่สร้างขึ้นโดยมีความกว้างเพียง 3 เมตร และยาว 14 เมตร การใช้ชีวิตในเรือซึ่งมีพื้นที่จำกัดทำให้คนชาวน้ำส่วนใหญ่ต้องนั่งจับเจ่าอยู่เป็นเวลานาน พวกเขาไม่ชอบที่จะเดินหรือว่ายืนขึ้นบ่อยนัก โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่มีอายุมาก เนื่องจากความแออัดของพื้นที่อาศัย ซึ่งมีข้อจำกัดในการทำกิจกรรมต่างๆไม่มากนัก อาชีพของชาวน้ำคือการทำประมง แต่ในขณะเดียวกันก็มีการจับสัตว์ป่าชนิดอื่นๆไปด้วย นกน้ำขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบเขมรกำลังเป็นที่ต้องการของพ่อค้าสัตว์ป่าตามชายแดน นกที่เห็นเลี้ยงอยู่ในเรือจะเป็นสินค้ามีชีวิตอีกชนิดของที่นี่ นกน้ำขนาดใหญ่ในทะเลสาบเขมรมีอยู่มากกว่า 14 ชนิด ตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน แต่สำหรับนกที่เป็นสินค้าตามใบสั่งมีอยู่ 3 ชนิดที่พ่อค้าต้องการ ซึ่งได้แก่นกกระสา นกกระเรียน และกระทุง จากการสอบถามชาวบ้านที่นี่เราพบว่า นกกระเรียนในทะเลสาบเขมรเป็นสัตว์ป่าที่พ่อค้าต้องการมากที่สุด ในฤดูหนาวที่ผ่านมามีนกกระเรียนในทะเลสาบถูกจับไปขายมากกว่า 50 ตัว มันเป็นจำนวนมากที่สุดเท่าที่ชาวบ้านที่นี่เพียงคนเดียวพบเห็น ปีนี้ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ยังไม่มีใครพบฝูงนกกระเรียน ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันทั้งหมดหายไปไหน และไม่มีใครทราบต่อไปว่า นกกระเรียนจะมีชีวิตอยู่ในทะเลสาบเขมรอีกต่อไปหรือไม่ อีกสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมล่องเรือไปยังทะเลสาบกว้าง เพื่อค้นหาสัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ในประเทศกัมพูชา ทะเลสาบเขมร แหล่งอาศัยสุดท้ายของนกกระเรียนไทย ทะเลสาบเขมรเป็นแหล่งน้ำจืดในธรรมชาติที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในประเทศกัมพูชา สัตว์น้ำในทะเลสาบเป็นแหล่งอาหารสำคัญของคนในประเทศ การลดลงของปริมาณน้ำในทะเลสาบช่วงฤดูแล้งซึ่งมีเวลานานกว่า 5 เดือนในแต่ละปี จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ พืชน้ำหลายชนิดจะเจริญงอกงาม สังคมพืชชายน้ำที่เกิดขึ้นในยามที่น้ำในทะเลสาบลดระดับ จะเป็นแหล่งวางไข่ขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำในฤดูกาลต่อไป พื้นที่ชายฝั่งของทะเลสาบเขมรที่มีความยาวมากกว่า 800 กิโลเมตร คือแหล่งอาศัยอันสมบูรณ์ของนกน้ำในตระกูลต่างๆ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยังไม่มีทีมงานใดๆเคยทำการสำรวจจำนวนประชากรของนกน้ำที่อาศัยพื้นที่ในทะเลสาบแห่งนี้เป็นที่หากิน ไม่มีใครทราบแน่ชัดไปว่า ณที่แห่งนี้มีนกน้ำอยู่กี่ชนิดที่คงอาศัยหลบภัยอยู่ในธรรมชาติ ในเช้าวันรุ่งขึ้น คณะของเราได้ติดต่อเช่าเรือจากคนหาปลาออกเดินทางสู่ทะเลสาบเขมรอีกครั้ง จุดหมายของการทำงานในวันนี้คือการค้นหาแหล่งอาศัยของนกน้ำขนาดใหญ่ในตระกูลต่างๆ ข้อมูลที่ได้จากการเดินทางในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการจัดโปรแกรมท่องเที่ยวในทะเลสาบเขมรสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในครั้งต่อไป อิมโสพีเจ้าหน้าที่จาก Press Center ในรัฐบาลกัมพูชา มีความเชื่อว่า อนาคตของชาติเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จแล้วประเทศของเขาคงมีกฎหมายเพื่อใช้ในการคุ้มครองธรรมชาติเช่นเดียวกับประเทศอื่น เขาเชื่อว่า ต่อไปความสำคัญของทะเลสาบแห่งนี้จะมีมากกว่าการเป็นแหล่งอาหารเพื่อเลี้ยงประชากร ในอนาคตที่แห่งนี้น่าจะเป็นจุดหมายของนักเดินทางนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเช่นคณะของเรา ที่จะได้มีโอกาสสัมผัสชีวิตของชาวเขมรในอีกรูปแบบหนึ่ง และอาจได้พบธรรมชาติที่สมบูรณ์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เส้นทางหมายเลข 5 จะไม่ใช่ทางผ่านของนักเดินทางอีกต่อไป และมันจะเป็นแผ่นดินที่ทุกคนจะต้องเดินทางมา การสำรวจซึ่งใช้เวลานานกว่า 8 ชั่วโมง โดยการแล่นเรือเลาะไปตามแนวชายฝั่งทะเลสาบ พวกเราได้พบนกน้ำออกหากินในธรรมชาติอยู่ประมาณ 10 ชนิด นกที่พบส่วนใหญ่เป็นนกท้องถิ่นที่ไม่ใช่นกอพยพ อาศัยพื้นที่รอบชายฝั่งทะเลสาบเขมรหากินตลอดทุกฤดูกาล นกเหล่านี้ได้แก่นกกาน้ำซึ่งพบเห็นอยู่จำนวนมาก และบางครั้งในขณะที่เรือแล่นไปเรื่อยๆ เราก็ได้เห็นนกกระสา กระยาง หรือบางคราวก็มีโอกาสเห็นนกกระทุงที่กำลังบินอยู่เหนือท้องฟ้า หรือลอยตัวหากินอยู่กลางน้ำในระยะไกล แดดเริ่มแผดร้อน ขณะที่เรือได้แล่นออกไปไกลขึ้น แต่เราก็ยังไม่พบเห็นนกกระเรียนที่เคยอาศัยอยู่แถวนี้ตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน พวกเรารู้สึกผิดหวัง และคิดในทางที่ดีว่า นกกระเรียนฝูงนั้นคงจะบินออกไปยังแหล่งที่อยู่ใหม่ ซึ่งปลอดภัยจากการล่าของมนุษย์ พวกมันคงจะอยู่ในที่ซึ่งไกลจากนี้ ในถิ่นอาศัยใหม่ของพวกมัน และคงไกลเกินกว่าที่เรือลำใด ๆ จะพาไปถึงได้อีกครั้ง ในบันทึกที่เขียนขึ้นระหว่างการเดินทางกลับ เรารู้สึกว่าการล่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหม่กำลังเกิดขึ้น แต่มันกลับทำลายสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ดังเดิม มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอภายหลังสงครามได้ยุติลง สำหรับประเทศที่ประชาชนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย พวกเขากำลังตกใจที่เพิ่งหลุดพ้นจากความกลัว ทุกคนอิดโรยและหิวโหย ชีวิตในวันใหม่ของพวกเขาเหล่านั้น คือการต่อสู้กับตนเอง มันเป็นชีวิตจริงของการได้กลับมาเป็นมนุษย์ที่มีความหวังกับอนาคตของตนเองอีกครั้ง ทริปต่อไปจากรายการส่องโลกในสัปดาห์หน้า เราจะพาท่านไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเขตอิทธิพลของคาเมรู สถานที่ซึ่งมีการค้นพบสัตว์ป่าที่หายากของโลก ซึ่งไม่มีใครสามารถพบเห็นหรือบันทึกภาพได้มานานกว่า 40 ปี และนี่คือกูปรี สัตว์ป่าในตำนานที่ปรากฏพบตัวอยู่ในโลกปัจจุบัน โปรดติดตามชมเรื่องราวอย่างละเอียดจากรายการส่องโลกในครั้งต่อไป ทริปนี้สวัสดีครับ
ดูโหนกข้างหลังเลย โหนกข้างหลังดูโหนกข้างหลัง
ยังเล็กอยู่